สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด Breaking News ไอลอว์ จัดเสวนาหน้ารัฐสภา นักการเมือง เอ็น จี โอ จี้ สส โหวตรับกฎหมาย รื้อทิ้งคำสั่งคสช.ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่ลานประชาชน บริเวณด้านข้างอาคารรัฐสภา แยกเกียกกาย โครงการอินเทอร์เน็ตเพื่อกฎหมายประชาชน หรือ ไอลอว์ และเครือข่าย People Go จัดกิจกรรม รวมพลังประชาชน รื้อมรดกคสช.เพื่อแสดงพลังเรียกร้องให้ที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎร ในวันที่ หนึ่ง ธันวาคม รับร่างหลักการกฎหมายของประชาชน เข้าชื่อรื้อมรดกคณะรักษาความสงบแห่งชาติ หรือยกเลิกประกาศและคำสั่งคสช.ที่ขัดต่อหลักสิทธิมนุษยชนและประชาธิปไตย นายยิ่งชีพ อัชฌานนท์ ผู้จัดการโครงการอินเทอร์เน็ตเพื่อกฎหมายประชาชนกล่าวว่า เป็นเวลากว่า ห้า ปีที่เราอยู่ภายใต้เผด็จการทหาร มีการออกคำสั่งและออกกฎหมายต่างๆ โดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ที่ไม่สามารถตรวจสอบหรือคัดค้านได้ โดยประกาศและคำสั่งเหล่านี้เป็นอำนาจสูงสุดใหญ่กว่ารัฐธรรมนูญ เราอยู่ภายใต้บรรยากาศแบบนี้มาเป็นเวลา ห้า ปีกว่า ทั้งนี้เราประกาศจะปลดอาวุธคสช.คือการปลดอาวุธทางกฎหมาย เมื่อวันที่ สิบ มกราคมปี หกหนึ่ง ต่อมาในวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน ปี หกสอง เรารวบรวมรายชื่อจนครบและยื่นต่อสภา วันนี้เหมือนจะมีข่าวดี หลังจากได้รับแจ้งว่า ร่างกฎหมายยกเลิกคำสั่งคสช.กำลังเข้าสู่การพิจารณาของสภา ในวันที่ หนึ่ง ธันวาคม ซึ่งเป็นครั้งแรกที่สภาจากการเลือกตั้ง จะได้ทบทวนมรดกของคณะรัฐประหาร หวังว่า สส ซึ่งเป็นผู้แทนของประชาชน จะไม่ปฏิเสธร่างกฎหมายฉบับนี้ รับไปก่อนแล้วค่อยแก้ไขก็ได้ หากนักการเมืองคนไหนไม่มา เสนอให้เลื่อน หรือลงมติไม่รับ เราจะไม่เลือกคนเหล่านี้มาเป็นผู้แทนประชาชน พวกเขาจะไม่มีอนาคตทางการเมืองอีกต่อไป นายยิ่งชีพกล่าว ขณะที่นางสาวสุภาพร มาลัยลอย ผู้จัดการมูลนิธินิติธรรมสิ่งแวดล้อมกล่าวว่า ในพื้นที่ป่าคุณทวงคืนให้ โดยให้ประชาชนออกจากพื้นที่ แต่มติคณะรัฐมนตรีกลับอนุญาตให้ใช้พื้นที่ลุ่มน้ำทำเหมืองแร่ได้ รวมถึงการควบคุมบุคคลไม่ให้สื่อสารความคิดต่าง คือสิ่งที่เกิดขึ้นชัดเจนในยุคคสช.
ดังนั้นคำสั่งคสช.ได้รวบอำนาจทรัพยากรเข้าสู่ศูนย์กลาง โดยมีหัวหน้าคสช.เป็นประธาน ซึ่งอำนาจเหล่านี้ไม่ควรมีอยู่ แต่เราขอให้กลับไปสู่ภาวะปกติ และไม่ควรเห็นว่าการใช้อำนาจลักษณะนี้เป็นเรื่องปกติ ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชน อย่าลืมกด subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ